สวัสดีค่ะ ชื่อนุชค่ะ พรเพ็ญบรรจงรัตนงาม ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ โค้ชตะนรนาภัทรธรจิรโภคิน แล้วก็โค้ชคิงสุภัทรกรพามาค่ะ ถ้าทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้ว่าอยากประสบความสำเร็จเร็วหรือประสบความสำเร็จช้า เพื่อนๆอยากเลือกแบบไหนคะ เร็วใช่ไหมคะ นุชก็เหมือนกัน นุชก็อยากประสบความสำเร็จเร็ว แต่ว่ามาดูว่าในชีวิตจริงอะนุชเลือกแบบไหน มาทำความรู้จักกันนิดนึงนะคะ ตัวนุชเองปัจจุบันอายุ 46 ปี ตอนเรียนจบอายุ 21 ค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปทำอาชีพที่ผู้หญิงหลายคนใฝ่ฝัน เป็นแอร์ค่ะ อยู่ที่สายการบินยูไนเต็ด สายการบินที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศอเมริกา ตอนนั้นรายได้เฉียดแสนค่ะ ใช้ชีวิตเมืองนอกครึ่งเดือน เมืองไทยครึ่งเดือน มีใครในที่นี้จำเหตุการณ์เครื่องบินชนตึกได้ไหมคะ เหตุการณ์นั้นทำให้ชีวิตพลิกผันค่ะ จากที่เคยคิดว่ารายได้หลักแสนจะอยู่กับเราไปยาวๆ เพราะว่าเซ็นสัญญากับบริษัทจนถึงอายุ 55 จากแสนเหลือศูนย์ค่ะ วิกฤตมันไม่เลือกนามสกุล นุชต้องเริ่มใหม่กับสายการบินในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสายการบิน low cost อย่าง แอร์เอเชีย หรือว่าสายการบินเช่าเหมาลำ มีประสบการณ์ใน airline มาทั้งหมด 23 ปีค่ะ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ airline ที่นุชทำอยู่เนี่ยประสบภาวะวิกฤตไม่จ่ายเงินเดือน หลายเดือนค่ะ ปกติก็เป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้ว อวบอยู่แล้ว ยิ่งเครียดยิ่งกินค่ะ น้ำหนักพุ่งไปถึง 77 กิโล เปอร์เซ็นต์ fat อยู่ที่ 37.7 ค่ะ สุขภาพเริ่มมีปัญหา ความดันมี น้ำตาลในเลือดมา โชคดีมากเลยค่ะ ได้เจอรีบอร์น ได้เจอโค้ช ตั้งใจมาก กินแบบมีวินัยสุดๆ 2 เดือนผ่านไปค่ะ เปอร์เซ็นต์ fat ลดลง 12% ค่ะ พร้อมกับน้ำหนัก 12 กิโล พอเราเป็นผลลัพธ์ชัดแบบนี้มั่นใจมาก ผลลัพธ์เราชัดมาก 2 คือเรารู้ว่า Legacy ผลิตสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอน เชื่อสุดๆกับคุณภาพ 3 คือเครดิตฉันดีแน่นอน ตัดสินใจเลยค่ะ ลาออก พอลาออกมาแล้ว ก็คือ เรามาใช้วิธีที่เราคิดว่ามันใช่ แต่ว่านั่นมันเป็นวิธีที่ทำให้เราช้าไงคะ นุชอยู่ใน Legacy มา 2 ปีค่ะ เป็นได้แค่การเน็ก เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าคะ มีคนเข้ามาตามมาในระบบกับเรา แต่ว่าเราไม่สามารถบอกเขาได้เลยว่าคุณควรจะเริ่มยังไง มีคนเข้ามากินรีบอร์นกับเรานะคะ เขาเป็นคนมีศักยภาพ มีรายได้หลักแสนต่อเดือน หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการ แต่เราก็ไม่สามารถบอกเขาได้เลยค่ะ ว่ารีบอร์นน่ะมันไม่ใช่แค่โปรแกรมลดไขมันนะเว้ย แม่งเป็นได้ถึง Passive Income ให้คุณเดือนละแสนเดือนละล้านนะเว้ย ทีนี้ช่วงวิกฤตโควิดค่ะ เริ่มสังเกตว่าคนอื่นเข้ามา 2-3 เดือนรายได้แตะแสนแล้วอะทำอะไรอยู่เสียรายชื่อไปตั้งหลายสิบในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ตัดสินใจเลยค่ะ มอบตัวกับโค้ช เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ โค้ชบอกนุชว่าอะไร โค้ชบอกว่า five star five core ไงพี่นุชใช้ระบบ นุชตั้งใจค่ะ ใช้ five star five core ตัว five star เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเริ่มต้นแบบมีระบบ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้แบบมี passive income ทำได้จริงค่ะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง มีคนประสบความสำเร็จให้เราเห็นแล้วมากมาย ส่วน five core เนี่ยก็คือกิจวัตรของผู้นำ ถ้าจะเทียบในวงการ airline มันเหมือนเป็น job description ที่บอกเราว่าเราควรจะทำอะไร เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ มันจะย่นระยะเวลาของการประสบความสำเร็จของเราให้สั้นลง แล้วก็ทำให้มีโครงสร้างแบบ passive ได้ เชื่อไหมคะ หลังจากที่นุชตั้งใจทำ five star five core แบบจริงจัง นุช move แบบก้าวกระโดดมากเลยค่ะ เดือนมีนานุชเป็น Jade ได้ เดือนสิงหานุชเป็น Aqua แล้วก็กลางเดือนที่แล้วค่ะ จบนาคาได้ค่ะ สำหรับผลประกอบการนะคะ นุชและทีมงานสามารถปล่อยรีบอลไปได้100 เซตค่ะ แล้วก็มีรายได้รวม 400,000 บาทค่ะ เป้าหมายนะคะ ก็คือ Aquamarine Guarantee ค่ะ แล้วก็พาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในคอร์ส Legendary ค่ะ ปีหน้านะคะ มี Ruby ที่ชื่อนุชแน่นอนค่ะ